เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Honda City นะครับ สวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลย รถปี 2003 รถมือ 2 ครับ เราขายกันตามสภาพนี้เลยนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน โดยรวมแล้วยังสวยเงางาม เป็นรถลำดับที่ 2 จากป้ายแดงครับ เครื่องเกียร์ดี ภาษีปีหน้าครับ ภาษี 67 เลย หน้า 18 ไม่ชำรุดไม่สูญหาย กับราคาเงินสดที่ 69,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้มเลยนะครับคันนี้ ABS Airbag 2 ใบ เบาะกำมะหยี่ ไมล์เพียง 190,000 ครับ ยางดันลอปทั้ง 4 เส้นครับ ปี 22 ใช้ยาวๆหลายปีเลย ตามนี้ครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆคันนะครับ Honda City เครื่อง IDSI ครับ เกียร์ออโต้ปี 2003 พิกัดดูรถอยู่นนทบุรีครับ ไทรน้อยนนทบุรี ท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ ภายในสะอาดสวยเดิมๆ ABS Airbag ครับ พวงมาลัยมี Airbag เบาะผ้าสภาพดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก ทางยางอะไหล่เดิมๆครับ รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบๆ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ